7 โมงแล้วตอนนี้ 6:41 บรรยากาศตอนเช้าสักนิดนึง หมอกลงหมดเลยครับตรงนี้ นี่ทางเข้าอุทยานแม่สุรินทร์ ไปประมาณ6 กิโล นี่ก็ที่นอนเมื่อคืนนะครับแถวนี้มีลานกลางเต็นท์เยอะแต่ไม่มีห้องน้ำเลยนะ ห้องน้ำเดินไปไกลเลย หนาว 20 องศา หนาวมาก เรียบร้อย บรรยากาศทุ่งบัวตอง ประมาณสัก 7:30 นะ ไม่มีทะเลหมอกครับแดดออกสูงแล้ว ถ่ายเข้าไปครับมีเยอะ หลายตัว ย้อนแสงหน้าดู นี่ที่เราอยู่กันนะครับมีวัยรุ่นอเมริกามาเที่ยว นี่นะครับวันหยุดก็มาพักผ่อน ดื่มกินสนุกสนานนี่ก็เด็กกรุงเทพ หมดแรง นั่น
เออสวยดีนะ ขอตังค์ซื้อไอโฟนหน่อย
ทาง นี่คือขยะของผมเมื่อคืนนะครับ มาม่า แล้วก็มีน้ำขวดหนึ่ง ไส้กรอกกับขนมปังเหลือไปกินตอนกลางวันได้ต่อ ยานอนหลับขวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปล้างตามปั๊มแล้วกันนะครับ ถ้วยกาแฟ แล้วเวลาคุณไปเที่ยวกันนี่มีขยะ เท่าไหร่ครับ อันนี้ผมเอากลับไปทิ้งข้างล่างนะครับ ได้เวลากลับนะครับทุ่งบัวตองนี้ 9:15นะครับ เหมือนแบบตอนเช้า มอเตอร์ไซค์เยอะเนี่ยนะครับ แวะมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเข้าห้องน้ำกันก่อน แล้วค่อยไปต่อนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยร้อนมาก แวะกินข้าวเช้าที่ขุนยวมก่อนนะครับ ร้านบ้านๆสบายสบาย นี่ก็ 10:45แล้วนะ ใส่พุงเข้าปางอุ๋งไม่ได้แล้วขี้เกียจระเบื่อเขาแล้วด้วย นี่ก็เติมน้ำมันที่พีทีขุนยวม160 บาทนะครับ วิ่งทั้งหมด206 กิโลนะครับ ลืมเซ็ต จะออกจากขุนยวมนะครับ ตอนนี้เวลา 11:17 น.มีเที่ยววิ่งย้อนเข้ามาในตัวเมืองขุนยวมนะมาเติมน้ำมันแล้วก็กินข้าว เดี๋ยวจะไป น้ำพุร้อนท่าปายนะครับ ไม่แวะแม่ฮ่องสอนละ แล้วเดี๋ยวเห็นวัดสวยๆนะวัดม่วยต่อนะครับ เดี๋ยวแวะวัดสักนิดหนึ่งเป็นที่ระลึก วัดม่วยต่อเพราะว่าปกติขุนยวมไม่เคยแวะเลยมาก็เข้าแม่อูคอน สวัสดีนะครับ รู้ตัวบอกอยู่ไหนนะ ดูก่อนไวๆคร่าวๆนะ เอาที่ร่มๆจอด ดู วัดม่วยต่อ ด้านในก็มีเป็นเรือนไม้สวยนะ คือถ้าจะเที่ยวให้ละเอียดละเอียดนี่คงจะต้องใช้เวลาหลายวัน เพราะว่าทุกจุดที่ผ่านไปนี่มีสถานที่สวยๆทั้งนั้นเลย เอากันสั้นๆนะครับ ถือว่าเป็นความทรงจำ หรือว่าเป็นจุดที่จะได้มาใหม่ได้อะไรได้ เทศบาลตำบลขุนยวมซะหน่อย นี่มันจะเป็นวงเวียนนะ ไปโล200 กิโลครับ ระหว่างทางขุนยวมกับแม่ฮ่องสอนก็จะมีจุดชมวิวนะครับเป็นชื่อว่าจุดชมวิว ผาบองรู้สึกว่าจะเป็นจุดเดียวแหละ ที่มีที่จุดจอดพักมีห้องน้ำ วิ่งมาประมาณ40 โลนะอีก10 กว่าโลก็ถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว มาจอดพักเข้าห้องน้ำห้องท่ากินขนมกินน้ำก็ได้ นี่มีร้านค้าร้านอาหารด้วย จอดแล้วเข้าห้องน้ำซะหน่อยครับบรรยากาศ ไอตรงไอติมกาแฟก็มีตรงนี้ เดี๋ยว ขอไอติมบัวสักหนึ่งแท่ง NMAX Touring นี้ยังเนี่ย จุดชมวิวผาบอง อยู่แม่ฮ่องสอนแล้วนะครับตอนนี้ เมืองก็มีถนนอยู่เส้นเดียวแหละ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปปลายต่อนะครับปางมะผ้าจุดชมวิวกิ่วลมอะไรไปเรื่อยนะไม่แวะแล้วนะครับตอนนี้ พญาสิงหนาถราชา นี่อันนี้เพิ่งจะสร้างใหม่นะมาไม่เคยเงียบมากเลยนะครับน่าจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยว หายไปกันเยอะ เมืองก็เลยซบเซาไปนานเลยเนื่องจากโควิด ไปยาวๆจริงๆเรามีพระธาตุกองมูนะครับแม่ฮ่องสอนอยู่บนเขา แล้วก็มีวัด อะไรสักอย่างรู้แต่ว่าผมไปกันมาหมดแล้วสองวัดนี้ก็ไม่ไปแล้วไม่แวะแล้วครับร้อนด้วย อากาศร้อนมากตอนนี้เวลาบ่ายโมงพอดีเป๊ะเลยถ่ายรูปไม่มี ABS NMAX ช่วยไว้นี่ เรียบร้อยครับลงไปนอนวัดพื้นแน่นอน ก็โทรศัพท์เพลินนะ คันหน้าก็โทรศัพท์เพลินครับคันหลังก็อัดคลิปเพลินครับช่วยไม่ได้ โอเคนะครับพาคุ้มครองตลอดทริป ทำปล ไปต่อครับไปต่อ ตอนนี้ขึ้นมาถึงจุดชมวิวลูกข้าวหลามนะครับบ้านลูกข้าวหลาม ทางจากแม่ฮ่องสอนมาก็สวยมากนะขึ้นเนินเขามาประมาณสัก3ลูกได้ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เป็นป่าทึบเลยสวยถนนดีครับเรียบกริบเลย กว้างสบาย นี่ก็ วิ่งบนเขาจนชินนะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายภาพ เส้นทางแล้ว เราไปถ่ายทีก็คือเส้นจากปายไปวัดจันทร์นะครับแล้วก็ไปสะเมิงดีกว่า เป็นเส้นที่อยากไปพอดี ก็ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ทางดีมากนะครับวิ่งสบายเลยทั้งประเทศ น่าท่องเที่ยวมากประเทศไทยเรา ตอนนี้ก็จะถึงดอยกิ่วลมแล้วนะครับอีก1 กิโลนะ จุดน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของเส้นทางนี้นะ เรียกว่ากิ่วลมอ่ะไม่รู้เป็น ปางมะผ้าหรือเปล่า ประมาณสัก1 กิโลครับก็เป็นจุดพักรถ ก็มีห้องน้ำที่ชมวิวสวยๆเลยนะมองจะเห็นทางคดเคี้ยวที่เราขึ้นมาเลย เมื่อกี้ขึ้นมาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะว่าเอียงเขาไปแล้ว แถวนี้ชันตรงนี้ชันๆเลยนะครับอย่างชันประมาณ1 กิโล มีต้นสน2 ใบด้วย ถึงแล้วนะครับกิ่วลม อยู่บนยอดเขาเลยนะ เดี๋ยวจากนี้ไปก็ลงเขาอย่างเดียวก็ถึงปลายเลยนะครับจำได้อยู่ ที่จอดรถที่เขาจอดตรงไหนดีเนาะ รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเชีย ไม่มีหรอวะ เดินยืดเส้นยืดสายซะหน่อยหา ยาแก้เมื่อยกินซะด้วย ถึงแล้ว ดอยกิ่วลม เดี๋ยวไปดูวิวกัน มองเห็นถนนที่เราวิ่งลงมาขึ้นมาเลย ท้องฟ้าสวยมากแม่ฮ่องสอนมาอีกทีก็สวย ฝั่งนู้นก็เป็นชิงช้าเกลี่ยนะครับที่มี3 อันแล้วก็หมุนลงกลมๆแต่น่ากลัวมากเวลาเล่น จุดชมวิวกิ่วลม เนี่ยน่ารักเชียว ระหว่างทางลงจากกิ่วลมประมาณสัก5 กิโลนะครับ ก็จะมีนาเป็นแบบคล้ายๆกับนาขั้นบันไดนะ แต่มันก็ไม่เป็นขั้นบันไดไม่รู้จะเรียกไงก็สวยดีนะตรงนี้ ก็ถือโอกาสเมื่อกี้ลงเดินไปแล้วครับ ลงไปเดินไปไกลเหมือนกันแหละ นึกได้ว่าเราคงไม่ได้มาเส้นนี้บ่อยๆแน่ก็เลย ย้อนกลับมาถ่ายรูป ไปเป็นที่ระลึก สักว่าอาจจะปีหน้าจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับตรงนี้ บนเขานู่นก็เป็นนาขั้นบันไดนะอันนั้นน่ะสวยกำลังเขียวเลยแต่ว่า ตอนนี้ย้อนแสงก็เลยได้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ดูเอาเท่าที่ได้แล้วกัน เป็นรถยนต์ก็ลำบากหน่อยเพราะว่าไม่สามารถจอดได้เสียใจด้วย Let's go. เสียดายของนี่นะ ร่วงยับ ถึงปลายแล้วครับตอนนี้ ผมถ่าย เพราะ พอดีมา 2-3 รอบแล้วก็เลยไม่ค่อย ใส่ใจแล้ว ถ่ายซะหน่อยเดี๋ยวลืม เดี๋ยวไปหาร้านข้าวก่อนนะครับมีร้านข้าว ถูกใจอยู่ร้านหนึ่ง เคยมากิน 2-3 ปีแล้วแต่ไม่รู้ว่า คราวนี้จะยังอยู่หรือเปล่า อยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจ ร้านอาหารตามสั่งมีที่ทำการอำเภอปาย สถานีตำรวจอันนี้ใช่ไหม จำไม่ได้อันนี้ทางตันนี่ไม่ใช่ตันอะไรนะครับตันรีสอร์ทชาวบ้าน เป็นริมน้ำ ก็เห็นมีฝรั่งอยู่ประปรายนะ นี่จะติดเรื่องนี้อยู่ริมน้ำนะครับรีสอร์ทนี้อยู่ริมแม่น้ำปายหมดแล้ว คิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเลาะไปก็จะเจอสะพาน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนั้นก็เป็นรีสอร์ทเยอะเหมือนกัน ราคาที่นั่งเล่นริมน้ำที่เป็นแบบเข้าไปริมน้ำได้นะครับนี่เข้า ให้เข้าไปนี่ สถานที่ลอยกระทงแต่ว่า นี่เป็นแม่น้ำปายแล้ว ห้ามจอดอ๋อเมื่อวานนี้เป็นลอยกระทงนี่นะ นี่ก็อบต.ค่อยมากลางคืนนะกลางวันคงไม่มีอะไร หาข้าวกินดีกว่าไปถนนหน้าเมือง ร้านธรรมดาธรรมดา จะได้ไม่แพงมากครับเราเน้นประหยัด ข้าวกลางวันวันนี้ครับขนมจีนน้ำเงี้ยวแคบหมูด้วย ร้านก็สวยดีนะครับ ขายปุ๋ยด้วยมีร้าน มีขายอุปกรณ์การเกษตร ถึง ปายแล้วครับวันนี้เดี๋ยวมานั่งเล่นแก้เมื่อยก่อนนะครับเพิ่งจะ 4:30 เดี๋ยวสัก 5 โมงให้ไปบ่อน้ำร้อนก็ได้ยังทัน เหลือเฟือนี้ไปเห็นทำเลริมน้ำสวยดีน่านั่ง มีโคมลอยด้วย นี่เป็น ลอยกระทงก่อน เขาลอยกันไปแล้วเราเพิ่งจะมา นี่แม่น้ำปายครับ ลอยกระทงวันสงกรานต์ นี่อุปกรณ์ลอยกระทง หมีขาว มาถึงสะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย สรุปว่าโป่งเดือด นอนไม่ได้นะไม่รู้จะไปนอนไหนเลยคืนนี้ เล่นแก้เซ็งแล้วกัน กางเต็นท์ได้ไหมเนี่ย เห็นบอกว่าน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนปายไม่มีเรามีตรงนี้แทนนะครับน้ำร้อนเหมือนกันจะได้อาบน้ำสักที กลางตรงนี้แหละทำเลดีคนละ100 บาทเองใครอยากมากางก็กางได้เลยริมแม่น้ำ
กลางคืนไม่มีอะไร
วันนี้พระจันทร์สว่างไม่เป็นไร สว่างโล่เลยกลางคืน นี่ครับที่กางเต็นท์เราวันนี้ มีร่มหลังคาสบาย มีน้ำร้อนอาบด้วย ได้ที่นอนดีครับ จัดเต็ม ทำลายเสบียงสักหน่อยพรุ่งนี้จะได้กลับอย่างรถเบาๆนะครับ เสบียงของเราดูซิมีอะไรมั่ง เด่นมา2อย่างเลย นี่เราก็นอนที่ริมน้ำปายเลยนะ เดี๋ยวดูเช้าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ มาดูตอนเช้า